นายสุรเดช นินอุบล นายกสมาคมประมงสงขลา แจ้งเตือนชาวประมงที่ออกเรือทำการประมงในอ่าวไทย หลังศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เรื่องคลื่นลมแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากฝากเตือนพี่น้องชาวประมงสงขลาที่ออกไปทำประมงกลางทะเล อยู่ในขณะนี้ขอให้ระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เพราะคลื่นลมกำลังแรงขึ้นช่วงนี้ขอให้เฝ้าติดตามการรายงานอากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด ซึ่งจะรายงานอยู่เป็นระยะระยะ หรือฟังทางวิทยุตัวใหญ่ วิทยุที่ใช้เป็นประจำในเรือประมง ใช้ระบบ Single Sideband ที่มีการรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ทุกๆชั่วโมง ทุกๆระยะ ขอให้ทำงานกันด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ หากมีฝนตกหนักและมีคลื่นลมกลางทะเลมีกำลังแรง ขอให้นำเรือหลบคลื่นตามเกาะแก่งต่างๆ เพื่อป้องกันคลื่นลมแรงซัดเรือจมและแจ้งตำแหน่งแหล่งที่เข้าไปหลบคลื่นลม ให้ทางเจ้าหน้าที่ของเรือได้ทราบด้วย เพราะเจ้าหน้าที่เรือจะได้มีการประสานกับศูนย์รับแจ้งเรือเข้าออก พี ไอ พี โอ เนื่องจากทางศูนย์จะได้มีข้อมูลว่าเรือของท่านได้จอดหลบคลื่นณตำบลแห่งไหน จะได้มีการประสานศูนย์ของกรมประมง เพื่อจะได้เฝ้าดูให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา
ต้องประกาศเตือนไปสู่ชาวประมงเช่นกัน